หมอความมหาชนในเบรกสุดท้ายนะครับในเมื่อศาลปกครองสูงสุดนะครับมีคำสั่งพิพากษาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตในการก่อสร้างเราจะยังไงต่อครับในการต่อสู้คดีของทั้งผู้เสียหายอย่างลูกบ้านเนี่ยที่ตอนนี้มีหกร้อยหกสิบหกห้องที่ถูกโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วจะเอายังไงกันต่อดีครับคุณวิศักดิ์
คือต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะครับ
ฮะ
มีคำพิพากษา โดยผู้พิพากษา ที่ตัดสินเรื่องนี้จะมี ทั้งหมดสามส่วน
อืม
เสียงข้างมาก
ครับ
ตัดสินชี้ขาด
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยมีเสียงข้างน้อยฝ่ายที่หนึ่งกับฝ่ายที่สองนะแล้วก็ได้ทำความเห็นเหมือนกับความเห็นแย้ง
อืม ฮะ
ของเสียงข้างน้อยฝ่ายที่หนึ่งกับฝ่ายที่สองไว้ทีนี้สาระสำคัญของคำพิพากษาที่ชี้ขาดตัดสินคดีโดยเสียงข้างมากนะแต่ไม่ใช่เป็นเอกฉันท์นะเสียงข้างมากเนี่ยนะแล้วมันมีผลบังคับตามเสียงข้างมากนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ศาลวินิจฉัยว่า รถไฟฟ้ารฟมนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะนำที่ดินเนี่ยมาให้กับอนันดาเช่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทางที่เอามารวมกับที่ไปเช่ากับรถไฟฟ้านั้นเนี่ย
อืม
ไม่มี
อืม
ก็มีแต่ทางของรฟของอนันดาเองซึ่งมันไม่เข้า
อืม
ตามกฎกระทรวงเพราะงั้นเป็นเหตุให้ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ฮะ อืม
นั่นคือคำวินิจฉัยทีนี้มันมีเสียงข้างน้อยฝ่ายที่หนึ่ง
ฮะ
เสียงข้างน้อยฝ่ายที่หนึ่งเนี่ยมองว่า มันยังมีทางแก้ได้นะ
อืม
อย่าเพิ่งตัดสินอย่างนี้แต่เปิดโอกาสสองร้อยเจ็ดสิบวันอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่นะให้เอาไปเสนอครม.ให้ครม.เนี่ยเห็นชอบในการที่การรถไฟฟ้าเนี่ยเอาให้กับอนันดาเช่า
ครับ อืม
นะแล้วถ้าทำได้ก็ให้เดินหน้าต่อในการขอแก้ ในเรื่องของใบอนุญาตอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ถ้าครม.ไม่เห็นด้วยหรือครม.ไม่ยอมพิจารณาภายในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัน
ครับ อืม
ก็ค่อยบังคับตามคำพิพากษา
ครับ
นั่นคือเสียงข้างน้อย ฝ่ายที่หนึ่ง
อืม
มีเก้าท่าน
ครับ
ในขณะเดียวกันเสียงข้างน้อยฝ่ายที่สองมีหนึ่งท่าน
อืม
กลับมองว่าเมื่อเป็นทรัพย์สินของรฟม.แล้วเนี่ยของรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าจะทำไงก็ย่อมมีสิทธิ์โดยเอกเทศ
ครับ อืม
เพราะงั้นแล้วเนี่ยถือว่าการที่เขาไปเช่าจากรฟม.มานั้นเนี่ยชอบทุกอย่างละ
อืม
ยกฟ้องเลยทีนี้ถามว่าไอ้ผลเสียงข้างน้อย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายที่สองเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ผลของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดโดยเสียงข้างมากเนี่ย เปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับ
มันไม่เปลี่ยนนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัย ถึงขนาดมีบางเรื่องยุบพรรค
อืม
การเมืองเนี่ยมันจะมีเสียงข้างมาก
อืม
แล้วก็มีเสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วย
ฮะ
ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่นะ
ฮะ
แต่ถามว่าผลต้องบังคับนั้นเนี่ยบังคับตามเสียงข้างน้อยหรือเสียงข้างมาก
ข้างมาก
ต้องบังคับตามเสียงข้างมากครับเสียงข้างน้อยนั้นเนี่ยเป็นการที่ผู้พิพากษานั้นเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาเขาไม่อาจที่จะลงมติเห็นชอบด้วยเขาก็เลยทำเป็นความเห็นแย้งไว้
ครับ อ่ะ ถ้ายังหาทางออกไม่ได้ถึงขั้นต้องทุบตึกไหมทุบ
ทางออกมีครับ
อืม
ทางออกมีแต่อนันดาต้องลงทุน
ยังไงฮะ
คือต้องไปหาซื้อ ที่
ก็มันคือตึกแถวตรงนั้น
ไม่รู้แหละจะซื้อที่ตรง
แต่เขาบอกว่าเขารวยอยู่แล้วเขาไม่ขาย
ตรงไหนก็ได้ที่อนันดาเองต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้นในการต้องไปหาซื้อที่
เออ ฮะ
นะครับอนันดาจะปล่อยให้ตึกนี้ถูกทุบเนี่ยไม่ได้
อืม
เพราะหนึ่งชื่อเสียงของบริษัท
เสียหายเลย
นะครับ คุณลงทุน หกพัน ล้านคุณจะต้องลงทุนต่ออีกพันล้าน
อืม อืม
หกพัน ล้านเนี่ยถามว่ากำไรของคุณเนี่ย
อืมมหาศาลแล้ว
อย่าไปพูดว่าเท่าไหร่ <laughs> แต่เป็นที่รู้กันเพราะงั้นคุณต้องเฉือนเนื้อตัวเอง
ฮะ
ในการที่จะมาเยียวยาผู้บริโภคเพื่อรักษากู๊ดวิลของคุณไว้
แล้วในฐานะผู้บริโภคควรจะทำยังไงต่อหลังจากนี้
ในฐานะผู้บริโภคเองนะครับเรื่องนี้นะครับก็ต้องดำเนินการ
อืม
นะครับดำเนินการในการที่ฟ้องร้องถามว่าฟ้องร้องใครก็ฟ้องร้องคนที่เกี่ยวข้อง
ฮะ
อย่างน้อยเนี่ยอนันดา
อืม
นะฮะที่เป็นผู้ประกอบการ
อืม
ส่วนจะฟ้องยังไงอันนี้ก็ต้องไปหารือ
อืม
นะครับในการวางรูปคดี
ครับ
นะครับเพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็มีหนึ่งอนันดาสองหน่วยงาน
อืม
นะที่อนุญาต เข้ามามีส่วนร่วมนะสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลปกครองชี้แล้ว
อืม
นะฮะจะไปเอาผลของคำพิพากษาของตุลาการเสียงข้างน้อยเนี่ย
ไม่ได้
มาเพื่อเอามาเป็นช่องทางในการฟ้องคดีใหม่ต่างๆเนี่ย
ไม่ได้
ผมว่า ถ้าเดินแนวทางนี้นะ ผิด
เพราะฉะนั้นคุณวีศักดิ์มองว่าอนันดาควรแก้ไขโดยที่ต้องไปซื้อที่เพิ่มและให้มันถูกต้องตามกฎถูกไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามันถูกต้องแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะไม่ถูกแช่แข็ง
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ก็ยังซื้อขายได้ก็ยังสามารถโอนห้องได้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับเพราะเขาสร้างลงทุนไปเยอะละ
ฮะ
คุณก็ต้องยอมเอากำไรที่คุณได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มาแก้ปัญหานี้
อืม
พอคุณแก้ปัญหานี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปร้องกับหน่วยงานของราชการในการที่จะยื่นขอใบอนุญาตอะไรต่างๆ
อืม
คือผมเสริมนิดนึงครับ
อ่ะเชิญครับ
จริงๆก็ยังมีห้องของตัวเองที่ค้างอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดห้อง
อืม
นะฮะคือถ้ามีทางออกที่ถูกต้องตัวเองก็ขายหนึ่งร้อยสิบเจ็ดห้องนี้ได้ด้วย
อืม อืม เออ ถ้าเขาขายหนึ่งร้อยสิบเจ็ดห้องได้เขาปิดโครงการได้เขาก็กำไรอยู่ดีถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณพรชัยเอ่อคุณพรชัยคุณมณีมุนุนจิตมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกฎหมายไหมครับ
มีครับนะฮะก็ ลูกบ้านบางท่านเนี่ยมีคำสงสัยเกี่ยวกับคดีอาญาครับ นะฮะว่าคดีอาญาเนี่ย ผมเองไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะฟ้องคดีอาญานะครับผม
ฮะ
ครับ
คิดแค่ว่าจะฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเพื่อเรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องเงินคืน
ครับ
นะครับแต่ว่าคดีอาญาเนี่ยนะมีบางคนก็ไปฟ้องแล้วด้วย มันทำได้ไหมครับคดีอาญา
คือคดีอาญาในเรื่องนี้ถ้าผมดูณเวลานี้นะครับมันก็จะมีข้อหาเรื่องฉ้อโกง
อืม
นะปกปิด
ครับ
นะทีนี้ ในส่วนนี้นะครับถามว่า เพราะว่ามันจะมี ลูกบ้าน ก่อนปีห้าเก้า
ครับ
กับลูกบ้านที่ซื้อหลังปีห้าเก้า
อืม
ซึ่งลูกบ้านก่อนปีห้าเก้านั้นเนี่ย นะ จะว่าเขาฉ้อโกงเนี่ยมันก็คงยาก
อืม
แต่ลูกบ้านหลังปีห้าเก้าแล้วเนี่ยนะอันเนี้ยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคดีอาญาระหว่างผิดสัญญาทางแพ่งกับฉ้อโกงเนี่ย
อืม อืม
มันเส้นบางๆแบ่งแยกนั่นเอง
อืม
นะครับ ศาลอาจจะมองว่ามันขาดเจตนาฉ้อโกงแต่เป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งก็ได้
ก็เป็นไปได้ในทิศทางนั้นที่จะไปฟ้องอาญาแล้ว
ก็เป็นไปได้ ใช่ครับนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับไม่ใช่เป็นการฟ้องคดีอาญา
อืม
แต่เป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์ในฐานะผู้บริโภค
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าในกระบวนการของกฎหมายเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีโทษทางอาญาอยู่ในพรบตัวนี้ด้วย
อืม
อ๋อครับ
นะครับ ซึ่ง หน่วยงานที่เข้ามาดูแลก็คือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทางอัยการนะที่จะเข้ามาดูแล นะครับในขณะเดียวกันในส่วนของสภาทนายความเรานั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าเราฟ้องให้กับผู้บริโภคโดยพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคนั้นเนี่ยในปัจจุบันนั้นเนี่ยผู้บริโภคฟ้องเนี่ยไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาล
ครับ อืม
ครับ
แต่เนื่องจากว่าในคดีลักษณะอย่างนี้อำนาจในการที่จะเรียก ผู้ประกอบการเข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับในศักยภาพว่าสภาทนายความเองนั้นเนี่ยเรามีแค่เชิญมา
อืม
เชื้อเชิญมาแต่ในส่วนของผู้บริโภคก็ดีที่มีอัยการเข้ามาดูแลเขาจะใช้อำนาจทางกฎหมายได้
ผมถามนิดนึงตอนนี้ทางอนันดาเองเนี่ยเขาเข้ามาพูดคุยกับลูกบ้านหรือแสดงความที่จะจะช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับลูกบ้านบ้างไหมครับณเวลานี้
นับตั้งแต่วันที่ คำพิพากษาศาลสูงสุด
ครับ
ออกมาเนี่ยนะครับก็เพียงอันดาก็เข้าประชุมซูมกับลูกบ้านเนี่ยนะครับเพื่อบอกว่าขอเวลา
ฮะ
สิบสี่ วันเพื่อ
อืมสิบสี่วัน
เพื่อติดต่อกับรฟมและกทมเพื่อหาแนวทางแก้ไข
อืม
ซึ่งทางเราก็คิดว่าในเมื่อ มีคำพิพากษาของศาลปกครองกลางมาแล้วจนถึงศาลปกครองสูงสุดเกือบสองปีเนี่ยนะครับมันน่าจะมีแนวทางที่ชัดเจนออกมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่มาบอกตอนนี้ยังไม่มีแนวทางนะครับซึ่งในการประชุมของกมธ.เขาก็บอกว่าเขาก็มีแนวทางสำหรับรองรับลูกบ้านอยู่แล้วนะ
อืม อืม อันนี้คือเขาบอกเขาบอกเหมือนบอกลูกบ้านว่าเดี๋ยวจะหาทางออกให้แต่สุดท้ายผมขอถามสุดท้ายแล้วกันคือพี่สองคนหรือลูกบ้านทุกคนก็อยากได้ ในเงินที่ เขาจะชดใช้ให้ถูกไหม
คือถ้าทำอย่างที่ พี่วีรศักดิ์เนี่ยบอกนะฮะว่าถ้ามีทางเข้าออกถูกต้องตามกฎหมายผมก็อยู่ต่อ
พี่อยู่ต่อพี่อยู่ต่อไหม
น่าจะเป็นใช่ใช่ครับ
ผมอยู่ต่ออยู่ต่อผม
เพราะจริงๆทำเล
นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อยู่ต่อ
ต้นก็ทำเลดี
ผมอยู่ต่อครับ
ใช่
แต่แค่ถ้าเกิดว่าเขาแก้ไขให้ที่ตรงนั้น หรือโครงการนั้นไม่ต้องแช่แข็งหรือสามารถซื้อขายได้
ใช่ครับ
เรา
ใช่ครับ
ลูกบ้านหลายๆคนก็พร้อมจะอยู่ต่อไม่ได้อยากจะขายเพราะต้องการจะซื้อคอนโดนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ขอโทษจริงว่าเวลาเรามีน้อยจริงนะครับขอบคุณนะครับผู้เสียหายทั้งสองท่านที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรานะครับคุณพรชัยและคุณมนุนจิตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
แล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับคุณวีรศักดิ์โชติวานิชนะครับรองโฆษกสภาทนายความท่านผู้ชมครับหมอความมหาชนของเรามีทุกวันอาทิตย์เลยนะฮะเวลา
ขอบคุณครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางเนชั่นทีวีช่องยี่สิบสองนะครับหากใครสามารถที่จะชมย้อนหลังได้ก็ชื่อนี้ครับหมอความมหาชนแล้วก็หากใครที่มีเรื่องอยากปรึกษาทางกฎหมายก็พิมพ์ชื่อเดียวกันเลยครับหมอความมหาชนทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพวกเรานะครับรวมไปถึงแขกรับเชิญอีกสามท่านต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ